ครับสถานการณ์ในตะวันออกกลางยังคงตึงเครียดนะครับ โดยเฉพาะการต่อสู้ระหว่างอิสราเอลกับเลบานอนใช่ไหมครับคุณนพรัตน์
ใช่ครับ และล่าสุดนะครับ ผู้บัญชาการทหารอิสราเอลได้กล่าวกับเหล่าทัพในวันพุธให้เตรียมตัวโจมตีภาคพื้นดินในเลบานอนที่อาจเกิดขึ้น ขณะที่กองกำลังของเทลอาวีฟยังคงเดินหน้าโจมตีทางอากาศเข้าใส่เป้าหมายกลุ่มติดอาวุธเฮซบอลลาห์ต่อเนื่องเป็นวันที่สามแล้วครับ กองทัพอิสราเอลเผยแถลงการของผู้บัญชาการทหารพลโทเฮอร์ซี่ฮาเลวีที่กล่าวกับกองพันรถถังของอิสราเอลว่า
כדי
กองทัพเทลอาวีฟจะไม่หยุดโจมตีเฮซบอลลาห์และเตรียมการสำหรับการบุกเข้าไปในดินแดนของศัตรู และได้เตรียมกำลังพลสำรองในการตอบโต้กับกลุ่มติดอาวุธเฮซบอลลาห์ด้วย
לקבל מענה.
ถ้อยแถลงของผู้บัญชาการทหารอิสราเอลมีขึ้นไม่กี่ชั่วโมง หลังจากกลุ่มเฮซบอลลาห์ยิงขีปนาวุธวิถีโค้งมุ่งเป้ามายังสำนักงานของหน่วยงานข่าวกรองมอสซาดของอิสราเอล ซึ่งอยู่ใกล้กับกรุงเทลอาวีฟ โดยอิสราเอลสามารถสกัดขีปนาวุธดังกล่าวไว้ได้ แต่พลโทฮาเลวีได้เตือนว่าวันนี้เฮซบอลลาห์ขยายขอบเขตของการโจมตี และหลังจากวันนี้ไปพวกเขาจะได้รับการตอบโต้อย่างรุนแรง เตรียมตัวไว้ให้ดี อีกด้านหนึ่งครับ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขของเฮซบอลลาห์ระบุในวันพุธว่าการโจมตีของอิสราเอลสังหารผู้คนอีก ห้าสิบ ราย ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตปรับขึ้นมาอยู่ที่ หกร้อยสิบห้า ราย และมีผู้ได้รับบาดเจ็บกว่า สองพัน คนแล้ว ประธานาธิบดีโจไบเดนได้เตือนถึงความเป็นไปได้ที่สงครามจะขยายวงกว้างไปทั่วตะวันออกกลางครับ โดยกล่าวในรายการ The View ทางสถานีโทรทัศน์ เอ บี ซี ว่าสงครามเต็มรูปแบบอาจเกิดขึ้นได้ และว่ายังมีโอกาสในการคลี่คลายความขัดแย้งที่อาจเป็นการเปลี่ยนแปลงรากฐานของภูมิภาคนี้ได้ สหประชาชาติระบุว่าประชาชนกว่า เก้าหมื่น คนที่พลัดถิ่นจากการโจมตีของอิสราเอลทางตอนใต้ของเลบานอนนั้น มีหลายคนพยายามหลบหนีขึ้นมายังทางเหนือมายังกรุงเบรุต แม้ว่าจะมีการโจมตีเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ของเมืองหลวงเลบานอนก็ตาม อิสราเอลและเฮซบอลลาห์ระดมถล่มใส่กันตั้งแต่เกิดสงครามในกาซาเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมปีที่แล้วครับ หลังกลุ่มฮามาสโจมตีเข้าใส่ภาคใต้ของอิสราเอล จนทำให้มีผู้เสียชีวิตราว หนึ่งพันสองร้อย คน ซึ่งทำให้กรุงเทลอาวีฟส่งกองทัพเปิดฉากโจมตีโต้กลับเข้าไปในฉนวนกาซาและสงครามที่ดำเนินมาเกือบ ปีนี้ได้ทำให้ชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตกว่า สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย คนแล้ว ตามข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขกาซานะครับ เฮซบอลลาห์อ้างว่าการโจมตีของตนนั้นเป็นการแสดงจุดยืนสนับสนุนชาวปาเลสไตน์และกลุ่มฮามาสซึ่งมีอิหร่านหนุนหลังเช่นกันครับ คุณทรงพจน์